สวัสดีนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงราย 3 เดือนของคุณนะคะดวงราย 3 เดือนก็คือในเดือนมกราคมกุมภาแล้วก็มีนาคมนะ 2567 นะคะ เรามาดูกันนะคะก็เต้าเริ่มต้นด้วยราศีพิจิกนะเป็นราศีแรกเลยนะของคลิป 12 ราศีนะคะเพราะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็น ชาวราศีที่มียอดวิวใน 3 เดือนที่แล้วนะคะมากที่สุดเต้าก็เลยมาทำคลิปให้เป็นราศีแรกเลยนะในช่วง 3 เดือนนี้เนี่ยปีใหม่นี้นะคะ ดังนั้นก็แสดงความยินดีด้วยสำหรับชาวราศีพิจิก แล้วก็ขอบคุณการสนับสนุนเนาะของแฟนๆช่องที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะที่ดูคลิปกันแบบอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะในเดือนที่แล้วเนาะแต่ว่าทีเนี้ยดูเราลองมาดูกันนะว่า 3 เดือนนี้นะจะเป็นราศีไหนนะที่จะเป็นเขาเรียกว่า top form นะมียอดวิวเยอะที่สุดนะคะก็จะต้องเป็นราศีนั้นที่เราจะทำให้เป็นลำดับแรกนะสำหรับคลิป 12 ราศีนะอ่ะงวดนี้เป็นของชาวราศีพิจิกนะที่เรามาดูกันนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะต้องมี Facebook Fanpage นะฝากติดตามกันด้วยนะคะ Red Lips Telling นะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะสามารถกด Super Thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปนะถ้าคุณรับชมผ่านทาง YouTube นะหรือถ้ารับชมผ่านทาง Facebook นะคะสามารถกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะกำลังใจดีๆแล้วก็คอมเมนต์น่ารักที่มีให้กันเสมอมาเลยทีเดียวนะ ขอบคุณจริงๆจากใจนะทีนี้เรามาดูกันนะชาวราศีพิจิกนะเผื่อใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะวิธีการอ่านนะก็จะอ่านเป็นพลังงานภาพรวมของคุณในช่วง 3 เดือนนี้นะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะแล้วก็จะแยกย่อยเป็นในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะโอ้สำหรับไพ่ที่ใช้เนี่ยเยอะแยะมากมายนะต้องให้รายละเอียดไว้ที่ด้านใต้คลิปทั้งหมดแล้วเนาะส่วน วันที่นะคะวันที่เนี่ยต้องบอกก่อนว่า คุณสามารถดูได้ทั้งแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ตะวันตกได้เลยเนาะแล้วแต่คุณเลยแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านที่เข้ามาดูเลยนะต้องให้วันที่ทั้งแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ตะวันตกไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะหรือบางท่านอาจจะอยากดูตามเวลาตกฟากก็ได้ตามลัคนาเนาะก็คือเวลาตกฟากนะก็คือดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็ตะวันตกได้เลยนะแล้วแต่ความเชื่อที่มากที่สุดของคุณได้เลยนะคะประมาณนี้อ่ะเรามาเริ่มกันนะก็ชัฟเฟิลไพ่ไว้คุณแล้วนะคะด้านหน้านี้นะเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะดวงราย3เดือนของคุณนะคะประจำเดือนมกราคมกุมภามีนาคมนะจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะในต้นปีนี้นะคะ2567 นะ ใบแรกเลยนะคะโอ้ ทำงานดีจังนะ สีไม้ขึ้นมาเลยนะคะใบแรก เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเล็งก่อนนะคะ ไพ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละนะ เต็มเต็มนี่เลยนะคะ Page of Swords นะคะ แล้วก็นะฮะ Six of Wands แล้วก็นะคะ อดีตที่ผ่านมานะ The Emperor นั่นเองเนี่ย โอเค ขออนุญาตเล็งนะคะ สักเล็กน้อยนะ Four of Pentacles นะฮะ แล้วก็ อนาคต โอ้ The Tower นะ The Tower นั่นเองนะ โอเค มา ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ในส่วนของ อันนี้ขอวางหัวเรื่องก่อนก็แล้วกันนะคะ อันนี้เป็นความรักนะฮะ มา ไพ่ไม่ค่อยนิ่งเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ผ้าแล้วลองเปลี่ยนมาใช้แบบโต๊ะดูบ้างนะคะ การเงินนะฮะ วางๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยจัดนะ แล้วก็เรื่องการงาน โอเค มาเปิดการงานก่อนเลยนะฮะ Queen of Cups นะฮะ ถัดมา Justice นะคะ ถัดมา Temperance ว้าว มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานเกิดขึ้นด้วยนะ แล้วก็ เรื่องของการเงินนะฮะ Four of Pentacles นะฮะ คุณเก็บเงินเยอะจังนะคะ คุณได้ Double Four of Pentacles เลยนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ นี่ มีแผนการเก็บเงินใช่ไหมคะ The Hanged Man นะ โอเค The Hanged Man เดี๋ยวนะ ขอ แล้วก็ใบสุดท้ายของเรื่องการเงินนะ Ten of Swords อ๋อ โอเค เหมือนคุณต้องเคลียร์เรื่องการเงินอะไรสักอย่างแน่ๆเลยนะ ชาวพิจิกนะคะ เคลียร์มีแผนการเคลียร์ในเรื่องของหนี้สินอะไรแบบนี้ หรือเปล่าเนาะ ไพ่ขึ้นมานะ แล้วก็นะฮะ เรื่องของความรักนะ King of Swords นะฮะ นะ ชาวพิจิก ถัดมา โอ้ The World เราจะซ้อนไพ่ได้ยังไง วางไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ Eight of Wands นะคะ แล้วก็ Unrequited Love นะ ไพ่เพิ่มเติมในเรื่องของความรักนะ Reconciliation โอ้ อ๋อ พอจะเข้าใจหมายเลข 65 นะคะ ไพ่ที่คุณได้เนาะ อีกหนึ่งใบนะคะ เป็น หมายเลข 54 ขออนุญาตวางตรงนี้เนาะ เพราะว่าหาที่วางไม่ได้นะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดวงราย 3 เดือนของคุณนะ ระหว่างเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมนะคะ ปี 2567 นะ เรามาดูกันนะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไล่เรียงกันตั้งแต่ภาพรวมเลยนะ พลังงานของคุณเนี่ยเป็น Four of Wands เลยนะคะ โอ้ พลังงานดีมากๆนะ อันนี้พลังงานของความสุขเนาะ เขาเรียกว่า บางคนเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดการณ์นะ จากความรู้สึกบางคนคุณบางท่านอาจจะเพิ่งแต่งงานหรือเปล่านะ สี่ไม้ขึ้นมาหรือว่าเพิ่ง หรือกำลังจะก็ได้นะ แต่งงานในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยทับตัวคุณเนาะ หรือบางคนเพิ่งตั้งบริษัทนะกำลังจะตั้งบริษัทนะคะ ก็ได้นะคะประมาณนี้เหมือนกับอารมณ์ไพ่ของคนที่มีกิจการเป็นของตัวเองเล็กๆอะไรประมาณนี้นะคะ เพิ่งเปิดบริษัทแล้วมีลูกน้องแบบคน2คน3คนประมาณนี้นะคะ หรือบางคนเพิ่งสร้างบ้านไหมนะคะเพิ่งสร้างบ้านไหมเพิ่งมีอะไรบางอย่างเป็นของตัวเองไหมนะคะ แต่พลังงานของการแต่งงานเนี่ยมาแบบ โดดเด่นอะสำหรับไพ่สีไม้นะพลังงานของการแต่งงานมาโดดเด่นนะหรือว่าเพิ่งมีเรื่องราวของการเฉลิมฉลองบางอย่าง ก็ได้นะคะประมาณนี้เนาะพลังงานดีมากๆเลยนะคะในตัวคุณเนาะหรือว่าจะเกิดขึ้นในช่วง3เดือนนี้แหละนะในอดีตที่ผ่านมา The Emperor ขึ้นมาโอ้พลังงานดีนะคะ มองว่าในช่วงของปีที่แล้วก็คือกล่าวคือปี 2566 เนี่ยชีวิตคุณเนี่ย ดีมากๆเลยนะ Emperor เป็นพลังงานของความมั่นคงนะอย่างน้อยที่สุดชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะคุณทำชีวิตมาได้ดีอ่ะสร้างชีวิตมาได้ดีนะมีพื้นฐานของความมั่นคงที่ดีมากๆบางคนคือมีพลังงานของการงานที่มั่นคงดีนะคะการเงินที่มั่นคงดีด้วยนะคะ หรือ Emperor เป็นพลังงานของ backup ก็ได้การมี backup ที่ดีการมีคนที่คอยสนับสนุนคุณอยู่อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ Emperor อาจจะเป็นเจ้านายคุณอาจจะเป็นคุณพ่อคุณก็ได้นะคะประมาณนี้หรือกล่าวถึงตัวคุณเองหรือกล่าวถึงลักษณะภาพรวม ในชีวิตของคุณนั่นแหละว่ามีความมั่นคงดีในช่วงที่ผ่านมาอารมณ์นั้นนะคะแล้วก็สิ่งที่ คุณจะได้เจอเนาะขอพูดในเรื่องของความคิดก่อนก็แล้วกันนะความคิดคุณหลักๆนะในช่วง3เดือนนี้นะคะชาวพิจิก4เหรียญขึ้นมาเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ เก็บเงินเก็บหอมรอมริบอดออมประหยัดมัธยัสถ์นะคะอารมณ์นั้นคุณอาจจะมีอารมณ์ประมาณนี้นะ ในช่วง3เดือนนี้นะบางคนมีแผนในการเก็บเงินอารมณ์นั้นว่าเฮ้ยแบบเป้าหมายนะในปี 2567 เนี่ยอยากเก็บเงินให้ได้เท่านั้นเท่านู้นเท่านี้นะคุณก็เริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยอะไรแบบนั้นนะคะถือว่าเป็น energy ที่ดีนะเหมือนกับว่าควบคุมการเงินควบคุมรายจ่ายควบคุมค่าใช้จ่ายตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะมีการวางแผนการเงินที่ดีนะซึ่งมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่คุณเริ่มต้นปีแบบนี้นะคะ แต่อย่าลืมเปิดโอกาสให้ตัวเองได้แบบ หาเงินเพิ่มหรือว่ามีรายได้เพิ่มด้วยนะหรือว่าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะแทนที่จะเก็บเงินหรือว่าออมเงินอย่างเดียวเนาะนะคะต้องหาวิธีการในการทำให้เงินที่คุณมีอยู่เนี่ยงอกเงยด้วยนะคะแต่ว่าถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วนะคะ หรือไพ่กำลังจะบอกว่าในช่วง3เดือนนี้คุณค่อนข้างจะเก็บตัวก็ได้นะ4เหรียญเนี่ยบ่งบอกถึงคนที่เก็บตัวคนที่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองไม่อยากที่จะไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใคร ประมาณนี้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองมีขอบเขตของตัวเองชัดเจนประมาณนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย Page of Swords ขึ้นมากับ Six of Wands นะคะ มองว่า มีเรื่องราวของความสำเร็จนะที่กำลังจะเข้ามาเนาะถ้าคุณคาดหวังนะอย่างเช่นในเรื่องของการงานนะคะ6ไม้เนี่ยเป็นอารมณ์ไพ่ของความสำเร็จที่คุณรอคอยมานานนะอย่างเช่นบางคนอยากจะได้รับตำแหน่งนะบางอย่างมีเกณฑ์จะได้รับนะเนี่ยไพ่การงานขึ้นมาแล้วนะคะ <laughs> เนี่ยถ้าคุณรอคอยตำแหน่งใหม่เนี่ยมีเกณฑ์จะได้รับเนาะ คุณรอคอยมานานเหลือเกินนะแล้วก็พิสูจน์ตัวเองเนี่ยจนคนรอบข้างเนี่ยยอมรับในตัวคุณก็คือหมายถึงเพื่อนร่วมงานแล้วก็เจ้านายนะคะเหมือนชัยชนะและความสำเร็จมาถึงตัวคุณแล้วนะคะเรียบร้อยในช่วง3เดือนนี้นะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับหรือว่าคุณกำลังจะมีชื่อเสียงนะ ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะคะ คุณอาจจะทำสิ่งนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมันอาจจะยังไม่เห็นผลสำเร็จที่ชัดเจนนะแต่เนี่ยมันกำลังจะมาแล้วนะคะมันกำลังจะมาแล้วนะการได้รับการยอมรับจากผู้คนนะในผลงานที่คุณได้ลงมือทำไปก่อนหน้านี้นะคะแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรนะความสำเร็จที่รอคอยมานานนะคะอันนี้เป็น keyword นะ Page of Swords นะอันนี้รับรู้ถึงพลังงานของคนที่ เรียกว่ามีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนหรือว่ามีเส้นทางที่อยากจะเดินไปมี เขาเรียกว่าอะไรจุดมุ่งหมายนั่นแหละนะคะที่อยากจะทำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้นะหรือ Page of Swords เนี่ยจริงๆคืออาจ จะหมายถึงคนรอบข้างคุณหรือคนที่มีความสำคัญกับคุณบางอย่างก็ได้เพจเนี่ยไพ่เพจอาจจะเป็นลูกคุณก็ได้นะ คุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับลูกค่อนข้างเยอะในช่วง3เดือนนี้ก็ได้สำหรับบางท่านหรือจริงๆ Page of Swords อะถ้าแปลให้แบบ negative หน่อยนะก็อาจจะหมายถึงว่าลูกช่วงนี้ลูกคุณจะอาจจะพูดไม่ฟังนะคะแบบดื้อดื้อนิดหน่อยอะไรเงี้ยคุณอาจจะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะความใจเย็นในการพูดคุยกับลูกคุณประมาณนี้นะแต่ถ้ามันหมายถึงตัวคุณเองก็มันอาจจะหมายถึงลูกน้องคุณก็ได้นะ Page of Swords นะลูกน้องอาจจะดื้อไม่ค่อยเชื่อฟังบอกให้ทำไม่ทำอะไรแบบนี้ <laughs> หรือว่าอาจจะหมายถึงตัวคุณเองก็ได้ที่มีมุ่งหมายมีจุดมุ่งหมายบางอย่างนะคะมีเป้าหมายบางอย่างนะคะในการที่อยากจะทำอะไรให้สำเร็จลุล่วงหรือเป็นพลังงานของตัวคุณที่อาจจะดื้อในช่วง3เดือนนี้ใครบอกอะไรไม่ฟังอะไรอย่างนี้นะก็พยายามรับฟังคนรอบข้างบ้างนะแต่การตัดสินใจสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ตัวของคุณเองนะ ในอนาคตอันใกล้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ The Tower ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ต้องรับรู้ถึง มันเป็นตำแหน่งของอนาคตเนาะซึ่งอนาคตในที่นี้นะมันจะไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงมกราคมกุมภาพันธ์มีนาแต่มันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเมษายนนะคะดังนั้นลองดูนะ The Tower เนี่ย ความหมายของเขาก็คือนะมันจะมีเรื่องราวไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณนะ ไม่คาดคิดคือไม่คาดคิดเลยนะเกิดเหนือความคาดหมายของคุณเลยนะจะเกิดขึ้นในช่วงแต่ว่าคิดว่าช่วงหลังเมษาไปช่วงแบบตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปเนาะนะคะลองดูอันนี้คือมันหมายถึงเรื่องดีหรือไม่ดีก็ได้เดี๋ยว Tower เป็นไพ่กลางๆนะเรื่องดีหรือว่าไม่ดีก็ได้นะคะ แต่ว่าธีมเนี่ยคือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบที่คุณไม่คาดคิดไม่ได้ตั้งตัวนะคะ อย่างเช่น ถูกให้ย้ายงาน อันนี้ไม่ได้แช่งนะคะถูกให้ย้ายงานก็คือไปเจองานใหม่ทำให้คุณได้หันเหตัวเองไปเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่างานใหม่ที่ดีกว่า หรือว่าบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่แย่ๆแล้วก็มีการเลิกกันแบบปุบปับฉับพลันก็ได้ หรือบางคนย้ายที่อยู่ใหม่แบบปุบปับฉับพลันอะไรเงี้ยนะ คือไม่ได้วางแผนแบบล่วงหน้าแบบเร็วอ่ะอาจจะต้องย้ายจำเป็นต้องย้ายด้วยแบบเรื่องบางเรื่องอะไรแบบนี้นะ อะไรก็ได้นะสถานการณ์อะไรก็ได้ที่ใหญ่นะคะ ใหญ่พอที่จะเปลี่ยน ชีวิตคุณหรือว่าบริบทในชีวิตคุณอ่ะมันต้องมีอิทธิพลนะคะมีสามารถเปลี่ยนบริบทบางอย่างในชีวิตคุณได้นะถึงจะถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดนะที่จะเกิดขึ้นนะคะลองดูนะคะเดี๋ยวจะลองขยายความนะเผื่อคุณจะได้นึกถึงจริงๆไม่ต้องนึกหรอกถ้ามันเกิดขึ้นจริงเดี๋ยวคุณก็จะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องกังวลกับมันมากนักนะเพราะว่าเป็นการอ่านพลังงานภาพรวมเท่านั้นนะ ทีนี้การงาน ชาวพิจิกการงานคุณได้ Queen of Cups นะ Justice แล้วก็ Temperance นะ เริ่มที่คนทำงานประจำนะคะต้องเห็นพลังงานของคนที่ โอ้ใจดีนะ <laughs> คุณมีพลังงานของคนที่ใจดีนะ Queen of Cups เนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของตัวคุณเองก็ได้นะหรือเจ้านายคุณก็ได้นะคะเพื่อนร่วมงานคุณก็ได้แต่ต้องมองว่าเป็นตัวคุณก่อนก็แล้วกันนะ Queen of Cups เนี่ยนะพลังงานของคนที่ใจดีถ้าคุณมีลูกน้องเนี่ย คุณเป็นพลังงานของคนที่ใจดีมากๆนะคือมีแต่คนรักอะลูกน้องอะจะมีแต่คนรักคุณในช่วงของเดือนมกราคมนะคะก็คือถ้าถามถึงเรื่องของเนื้องานเนี่ยผ่านไปได้แบบชิลๆสบายๆเลยไม่ได้มีอะไรเรื่องอะไรน่าตื่นเต้นเนาะในเดือนมกราคมสำหรับคนทำงานประจำเนาะสำหรับ Justice เนี่ยอันนี้ต้องมองว่านะคะ อาจจะมีเรื่องของการที่คุณจะต้องตัดสินใจงานบางอย่างอาจจะมีความละเอียดละออเนาะที่คุณจำเป็นจะต้องดูให้ดีๆนะคนที่ทำงานประจำนะคะอาจจะมีงานเอกสารหรืองานอะไรก็ตามที่มีความละเอียดนะคุณต้องใช้สมาธิในการทำงานค่อนข้างสูงหรือปริมาณงานค่อนข้างเยอะนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์งานจะเริ่มเข้าแล้วนะคะแล้วก็ดังนั้นก็ทำให้ดีเนาะในเนื้องานของคุณนะหรือว่าอาจจะมีการตัดสินใจที่สำคัญบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ หรือบางท่านเนี่ย ต้องเซ็นเอกสารก็ได้นะ justice นะคะเซ็นเอกสารนะมีเอกสารสำคัญนะคะที่จะต้องเซ็นหรือทำสัญญาหรืออะไรบางอย่างเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะอย่างเช่นการเริ่มต้นงานใหม่เซ็นสัญญาอะไรแบบนี้นะเกิดขึ้นในช่วงกุมภาพันธ์นะคะTemperance ก็เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับคนที่แบบอาจจะว่างงานอยู่อะไรแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้สำหรับคนว่างงานเนาะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะต้องเห็นพลังงานที่โดดเด่นเนี่ยเป็นกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคมนะคะ เนาะเพราะการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเนาะสำหรับคนที่ทำงานประจำกลับมาที่คนทำงานประจำนะ Temperance ขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะได้ ช่วงเดือนมีนาคมนะคุณอาจจะได้เปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของ ใดๆก็ตามนะในอย่างเช่นเปลี่ยนแปลงเนื้องานคุณได้ถูกให้ไปรับผิดชอบอีกสายงานหนึ่งก็ได้อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือบางคนก็คือให้ย้ายจากบริษัทที่กรุงเทพไปอยู่ที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงใหญ่เลยนะคะหรือบางคนก็คือลาออกจากที่เก่าไปทำที่ใหม่อย่างนี้ก็เปลี่ยนแปลง ใหญ่เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้หรือบางคนก็คือเคยทำที่ไทยไปทำที่สาขาที่อังกฤษสมมติอะไรแบบนี้ถ้าคุณเป็นบริษัทข้ามชาตินะ ประมาณนี้นะคะได้หมดเลยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากๆในเรื่องงานของคุณเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมเนาะสำหรับคนทำงานประจำเนาะทีนี้สำหรับคนที่ทำฟรีแลนซ์นะหรือ คนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะQueen of Cups เนี่ยนะคะโอ้เป็นพลังงานของการงานที่ราบรื่นนะคะ Queen of Cups อาจจะบ่งบอกถึงลูกค้าคุณก็ได้นะลูกค้าหรือคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นลูกค้าที่ดีอะสำหรับคุณอะจะเข้ามานะในช่วงของเดือนมกราคมนะคะคีปคนนี้ไว้ดีๆนะคะมีเกณฑ์ที่จะเป็นลูกค้ายาวๆเลยนะเป็นลักษณะของผู้หญิงนะคะQueen of Cups นะเป็นผู้หญิงใจดีนะคะ <laughs> ประมาณนี้อาจจะเป็นลูกค้าของคุณไปยาวๆเลยนะคะ แล้วก็ Justice เนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์คนที่ทำฟรีแลนซ์หรือว่า มีธุรกิจส่วนตัวเนี่ย Justice อาจจะบ่งบอกถึงการ เซ็นสัญญาจดบริษัทอะไรอย่างนี้มีงานเข้ามามีความชัดเจนเกิดขึ้นในเรื่องงานบางอย่างนะด้วยเอกสารนะคะแต่ไพ่แนะนำว่า ให้คุณดูในเรื่องเอกสารให้ดีแหละ แต่ว่ามันไม่ได้มีไพ่ในเรื่องของการหลอกลวงอะไรขึ้นมานะคะ justice คือเป็นความชัดเจนในเรื่องของเอกสารสัญญาหรือว่า คนที่แบบนั่นแหละ อยากจะได้งานนี้แล้วก็สุดท้ายก็ได้เซ็นสัญญาอะไรแบบนั้นนะคะ สมมติมีโปรเจกต์เข้ามาอะไรเงี้ยนะการ อย่างเดือนมกราคมอาจจะเป็นช่วงของการพูดคุยเจรจาเนี่ยคุณเจอลูกค้ามีลูกค้าเข้ามา ช่วงเดือนกุมภาพันธ์อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าเซ็นสัญญาได้เซ็นสัญญาแล้วก็เริ่มต้นโปรเจกต์ประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น หรือว่าคุณจะได้เดินทางเยอะนะ ในส่วนของคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าทำธุรกิจเนี่ย ค่อนข้างจะเดินทางเยอะนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมนะ เป็นต้นไปนะ Temperance อาจจะหมายถึงการเดินทางก็ได้ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเนื้องาน คุณต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หรือว่าเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ การงานเขาเรียกว่าอะไรอะเนื้องานอะค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะ แล้วก็มีความท้าทายเนาะนะคะ แต่ว่ามองว่าคุณผ่านไปได้แล้วก็การงานก้าวหน้าดีมากๆ ยิ่งเปลี่ยนแปลงก็ยิ่งก้าวหน้านะคะ เนี่ยพอไพ่ Temperance มาลอยแล้ว ถ้าใครรู้สึกว่าฉันจะต้องอยู่ที่เดิม ฉันจะต้องแบบทำแบบเดิมหมายถึงวิธีการบริหารจัดการงาน ฉันต้องทำแบบเดิม แต่ไพ่ Temperance แนะนำว่าบางทีคุณอาจจะต้องลองเปลี่ยนวิธีการดูเพื่อที่จะทำให้ผลลัพธ์มัน work ขึ้น อย่างเช่น คนที่ทำการตลาด marketing เนี่ยคุณอาจจะต้องเปลี่ยนวิธี ในการทำการตลาดอะไรอย่างงี้นะ เพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์หรือว่าได้กำไรเพิ่มมากขึ้นเนาะไพ่เชียร์ให้แบบลองหาวิธีการใหม่ๆดูนะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเรื่องงานทั้งหมดนะ ทีนี้เรื่องของการเงินนะคะ คุณได้ Four of Pentacles นะ The Hangman แล้วก็ Ten of Swords โอ้พลังงานแบบหนักแน่นมากๆ ไปในทิศทางที่แบบว่า ใครบางคนคุณกำลังจะได้ปลดในเรื่องของหนี้สินหรือว่าภาระบางอย่างต้องขออนุญาตอ่านพร้อมรวมกันกับไพ่ใบนี้เลยนะ ไพ่65ใบนี้นะ ที่เป็นไพ่ของคนที่แบบว่า เขาแบกผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างหลังแล้วเหมือนเสื้อผ้าต้องไม่มั่นใจเหมือนเสื้อผ้าเขาขาดขาดลุยๆอ๋อไม่ใช่เปียกนะคะเหมือนเดินตากฝนแล้วก็แบกอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังด้วยอารมณ์นั้นนะคะมันเหมือนเป็นภาระที่จำใจจะต้องยอมรับอะอารมณ์นั้นนะภาระที่คุณแบกอยู่ซึ่งมันเหนื่อยหนัก แต่ว่าจำเป็นจะต้องทำอารมณ์นั้นนะคะ พลังงานของไพ่นี้นะคะ มันเหมือนกับว่าในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย Four Pentacles ขึ้นเนี่ยคุณน่าจะเก็บเงินได้เยอะนะหรือคุณมีแผนการอย่างที่บอกเลยนะคุณมีแผนการในการเก็บเงินหรือว่าใช้เงินที่ดีมากๆเลยค่อนข้างที่จะรัดกุมค่อนไปในทิศทางของความประหยัดเลยแหละนะชาวราศีพิจิกนะแต่ว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเรารู้ละนะมันมีรายจ่ายบางอย่างเข้ามาบางทีบางท่านอาจจะเป็นรายจ่ายที่คุณคาดไม่ถึงด้วยนะคะ หรือมีเรื่องราวบางอย่างให้คุณต้องใช้เงินนะซึ่งเต้ามองว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วที่เดือนมกราคมคุณเก็บเงินไว้เพราะเดือนกุมภาพันธ์มีเกณฑ์จะต้องใช้เงินนะรายจ่ายบางอย่างที่ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นนะหรือถ้าคุณรู้อยู่แล้วนะคะมันอาจจะหมายถึงเรื่องของหนี้สินก็ได้ดิแฮงแมนอะเดือนกุมภาพันธ์คุณจะคิดในเรื่องของหนี้สินหรือว่าเรื่องของการเงินที่มันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับคุณอยู่บางอย่างนะอันนี้คือแปลความได้ทุกอย่างเลยนะ The Hangman นะอย่างเช่นบางคนที่เคยไปค้ำประกันให้ใครแล้วเกิดปัญหาขึ้นมา อะไรแบบนี้คุณคิดเรื่องนี้หรือว่าหนี้สินบางอย่างที่แบบคุณอาจจะแบกมันไว้เยอะไปอย่างเช่น คุณอาจจะมีหนี้บ้านหนี้รถแล้วรู้สึกว่าคุณใช้เงินเดือนชนเดือนใช้เงินไม่พออะไรแบบนี้คือคุณจะคิดเรื่องนี้เยอะขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะแต่เดือนมกราคมเห็นพลังงานของการเก็บเงินมาเยอะแล้วนะคะแต่ทีนี้เดือนมีนาคมมันจะเป็นจุดเปลี่ยนของในเรื่องของการเงินของคุณอะ Ten of Swords คือไพ่ของการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่บางคนจะเกิดข้อสรุปนะชาวพิจิกได้กับชีวิตคุณอะว่าการเงินคุณอะต่อไปนี้คือฉันไม่แบกแล้วอะไรที่ฉันไม่อยากแบกฉันจะไม่แบกแล้วอะไรเงี้ยจะหาวิธีการใหม่ให้กับชีวิตแล้วฉันจะต้องแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่ามีการเงินที่ดีขึ้นให้ได้เหมือนคุณแบบตัดสินใจแล้วอารมณ์นั้นนะแล้วก็แบบมันจะหาวิธีการใหม่ๆหรือว่าจบบางคนเป็นลักษณะของการจบ หนี้สินเก่าๆนะอย่างเช่นถ้าบางคนรู้สึกว่าเอ้ยคุณผ่อนบ้านกับผ่อนรถแล้วมันไม่ไหวอะไรเงี้ยคุณก็บางคนก็คือขายรถ ขายรถอันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างนะขายรถคือตัดหนี้สินบางอย่างเพื่อทำให้คุณหายใจคล่องขึ้น หรือจะมีการวิธีการจัดการอะไรของคุณเนี่ยที่มันชัดเจนขึ้นอะในช่วงกุมภากับมีนานะคะ มันจะชัดเจนขึ้นนะในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ แต่พลังงานมาดีในช่วงแรกเลยนะที่คุณวางแผนการเงินเหมือนคุณรู้อยู่แล้วหรือเปล่านะอันนี้คือสิ่งที่เต้าคาดการณ์นะคุณรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าจะต้องมีรายจ่ายเกิดขึ้นในเดือนกุมภามีนาหรือเปล่านะคะทำให้คุณเก็บเงินมาตั้งแต่แบบช่วงก่อนหน้านี้แล้วอะไรแบบนี้เนาะคิดในเรื่องของการเก็บเงินหรือว่าค่อนข้างรัดกุมในเรื่องของรายจ่ายเลยอะไรแบบนั้นนะคะ หรือบางคนอาจจะเพิ่งเสียเงินไปกับงานแต่งงานหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้คาดการณ์นะก็เลยแบบกลับมาเก็บเงินนะ ประมาณนั้นนะคะ แต่มองว่าเดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้เพราะว่าไพ่สรุปจบเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ย Ten of Swords นั่นแปลว่าจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ สุดท้ายแล้วเรื่องราวมันจะจบลงได้ในเดือนมีนาคมนะคะเดี๋ยวการเงินคุณจะเริ่มรีเซ็ตขึ้นมาใหม่ นะคะเพราะว่าอะไรทำไมต้องถึงแน่ใจแบบนั้นคุณดูไพ่ใบนี้สิไพ่ใบนี้คือไพ่ของเทวดานะเทวดาคือความสุขนะคะ ความสุขในชีวิตนะความมั่งมีเนาะการมีเงินมีทองใช้นะคะแบบไม่ขาดมือนั่นแปลว่าคุณต้องปลดในเรื่องของภาระหรือสิ่งอะไรที่คุณแบกไว้ที่ไม่จำเป็นอะ ต้องนั่งพิจารณาการเงินของตัวเองอย่างถี่ถ้วนนะชาวพิจิกนะคะช่วง3เดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะจัดการได้แล้วมันจะหายใจหายคอคล่องขึ้นกลายเป็นแบบนี้หรือไพ่กันจะบอกว่าเทวดาของคุณเนี่ยรักษาคุณอยู่นะหมายถึงว่า คอยคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะคะดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงกังวลไปหรือว่าไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวนะคะไพ่ใบนี้ก็จะบอกคุณอาจจะอธิษฐานจิตกับเทวดาประจำตัวของคุณหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็ได้นะคะอันนี้คุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ศาสนาไหนเนาะที่มาดูคลิปนี้นะ ก็อธิษฐานจิตดูนะคะ คอยช่วยเหลือคุณอยู่ถ้าคุณต้องการแนวทางอะไรอย่างเงี้ยนะลองอธิษฐานจิตดูคุณอาจจะได้รับคำตอบแบบที่คุณไม่คาดคิดนะในการแก้ปัญหาชีวิตของคุณก็ได้นะคะแต่ต้องมองว่าราศีพิจิกคุณผ่านไปได้แน่นอนเนาะไพ่เทวดาเนี่ยประจำตัวของคุณขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวคุณจะแก้ปัญหาได้เดี๋ยวจะหาวิธีการเจอเนาะในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาการเงินเลยนะคะ ที่เข้ามาดูนะราศีพิจิกนะ เดือนมกราคมเป็นสัญญาณที่ดีในการที่คุณเก็บเงินนะเก็บเงินไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่เรื่องราวไม่คาดฝันที่คุณอาจจะต้องใช้เงินเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นก็กันไว้ก่อนเนาะเงินฉุกเฉินมีให้เพียงพอเนาะลองพิจารณาดูนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ King of Swords ขึ้นมา The World ขึ้นมาแล้วก็ Eight of Wands นะ เห็นพลังงานของคนโสดนะ คนโสดคุณจะ มี power มากเลยอะคนโสด King of Swords เนี่ย มี power มากเลยคุณมีเสน่ห์นะ แล้วก็เหมือนแต่ว่าต้องเห็นพลังงานของคนโสดที่ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ ดูเหมือนคุณมักจะโฟกัสกับในเรื่องของงานของตัวคุณนะ หรือว่าเรื่องอื่นๆที่จะต้องทำมากกว่า เหมือนกับเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นรองสำหรับชีวิตคุณมากๆเลยนะ ชาวคนโสดนะ เหมือนบางท่านเนี่ยเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตแล้วสามารถที่จะเรียนรู้อยู่ได้ด้วยตัวเองนะ แต่มันมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาแหละในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ มีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ อาจจะเข้ามาอย่างรวดเร็วก็เป็นไปได้นะชาวคนโสดหรือว่าถ้าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ในการที่คุณได้เดินทางช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็จะได้เจอคนคนนั้นก็เป็นไปได้นะสำหรับชาวคนโสด แต่สำหรับตัวแต้วส่วนตัวแต้วมองว่าคุณยังไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะ ก็ดูๆกันไปถ้ามีคนเข้ามาเนาะนะคะ ส่วน สถานะอื่นๆแต้วไม่ค่อยรู้สึกเลยนะสำหรับหน้าไพ่อะนะคะ ถ้าสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนมีความสัมพันธ์เนาะแนะนำให้คุณเติมเต็มกันมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ มันมีแนวโน้มว่าแต่ละคนอาจจะโฟกัสกับในเรื่องงานเนาะโดยเฉพาะเดือนมกราคมนะคะ คุณผู้ชายนะคะก็แนะนำให้ดูแลคู่ของคุณแฟนของคุณเนาะคุณน่าจะโฟกัสกับงานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็แต่คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องงานของคุณนั่นแหละ แต่ว่าต้องดูแลครอบครัวหรือว่าแฟนของคุณคู่ของคุณด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้ไปเที่ยวใช้เวลาร่วมกันนะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งมันก็เป็นเดือนลืมนึกไปเนาะมันเป็นเดือนของวันวาเลนไทน์ด้วยนะถ้าได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็ อาจเนี่ยมีเกณฑ์ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันนะ The World ขึ้นมาเนี่ยนะหรือไปเที่ยวไกลๆนั่นแหละนะคะด้วยกันเนาะเป็นโมเมนต์โรแมนติกร่วมกันนะที่จะได้มีนะคะ แล้วก็Eight of Wands อันนี้เห็นพลังงานของการเดินทางด้วยเช่นเดียวกันเนาะอาจจะเป็นช่วงกุมภามีนานั่นแหละน่าจะได้เดินทางร่วมกันเนาะสำหรับคนมีคู่มีแฟนนะคะ ทีนี้ unrequited love นะจริงๆมันเป็นพลังงานของรักที่ไม่สมหวังนะอันนี้ต้องแอบรู้สึกว่ามันอาจจะไม่สื่อสารถึงคุณมากนักอะต้องไม่รู้สึกแบบนั้นนะแค่แบบคนโสดคุณอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะไม่ได้โฟกัสอะว่าแบบคุณอยากจะเลือกใครคุณน่าจะโฟกัสในเรื่องงานมากกว่านะคะส่วนคนมีคู่มีแฟนต้องไม่ได้รู้สึกแบบว่า มันจะเป็นรักที่ไม่สมหวังอะไรอย่างไรเนาะส่วนคนโสดนะReconciliation นะคะคุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ เขาเรียกว่ามาจากอดีต <laughs> มาจากอดีตที่อาจจะเป็นอดีตแบบชาติที่แล้วก็ได้แบบอดีตจากถ้าคุณเชื่อเรื่องนั้นนะหรืออดีตที่แบบว่าอาจจะเคยคุยแล้วก็กลับมาแบบคุยกันอีกคุยกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะคะมีเกณฑ์จะเข้ามาในช่วง3เดือนนี้แหละนะสำหรับชาวคนโสดนะ ประมาณนี้นะคะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณนะบอกเลยว่าชาวราศีพิจิกนะคะ เรื่องอื่นเนี่ยดีมากๆการเงินอย่างเดียวที่ต้องเตือนเท่านั้นนะคะแต่ถ้าใครไม่มีปัญหาการเงินเนี่ยต้องแนะนำว่าคือคุณไม่ต้องกังวลนะก็เตรียมเงินของคุณให้พร้อมนั่นแหละนะคะแต่ว่าไพ่ใบนี้การันตีว่าเดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้เนาะเทวดาคอยเอาใจช่วยคุณอยู่เทวดาประจำตัวนะอธิษฐานจิตถึงท่านนะแล้วก็ทำบุญกรวดน้ำถ้าคุณเป็นพุทธนะทำบุญกรวดน้ำนะคะให้กับเทวดาประจำตัวของคุณด้วยนะคะท่านอยู่ข้างๆคุณเสมอนะชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ถ้ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นก็มาเล่าได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะชาวพิจิกนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ